สวัสดีครับ คลิปนี้ a ทู พี tv ขอนำเสนอ ขั้นตอนการฝากเงิน เข้า Bitkub แล้วก็ไปซื้อเหรียญ BNB ส่งออกมาไว้ที่ Trust Wallet นะครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ กดไปที่ Bitkub เลยครับ กดนะครับ Bitkub เข้ามาเลยครับ เข้ามาแล้วก็ใส่รหัส Password Security ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ บางคนก็ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ ใส่แล้วมาถึงหน้าหนึ่งครับ หน้าหนึ่ง หน้าหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับนะมาถึงหน้าหนึ่งยินดีต้อนรับนะนะสำหรับผู้ที่ทำกระดานเรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้ก็กดไปที่นี่เลยครับ กดไปที่ฝากครับ กดไปที่ฝากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดสีเหลืองครับ ฝาก ฝากแล้วก็นะกดไปแล้วนะครับ มันก็จะเกิดหน้านี้ ให้เราคีย์ลงไปเนี่ยหน้านี้นะครับ คีย์นะป้อนข้อมูล จะใส่หนึ่งร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งห้าพันก็ใส่ลงไป แล้วก็มาอ่านดูด้วยนะครับ อ่านเพื่อที่จะนะอ่าติ๊กนะครับ อ่านว่านะข้อที่หนึ่งโอนจากบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของท่านนะครับอืมใช้อย่างอื่นไม่ได้ เช่นนะ True Money หรือแอปเป๋าตังและนะ e-wallet อื่นๆไม่ได้นะครับ เราก็ติ๊กเป็นหนึ่งข้อ ข้อสองโอนเงินนะตรงตามยอดที่ระบุนะครับ เขียนไว้เท่าไหร่ให้โอนนะครับ เพราะมันออกบิลมาแล้วนะแล้วก็ติ๊กนะครับ ข้อสาม คิว อาร์ code นี้ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ ห้ามใช้ซ้ำนะให้เข้าใจกฎระเบียบด้วย ข้อสามติ๊กนะข้อสี่งดโอนช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับอืมถึงนะเที่ยงคืนกว่าๆนะโอเคเราก็ติ๊กไปเลยสี่ข้อครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ติ๊กออกไปนะติ๊ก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 นะครับ อ่านทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วก็มากดนะครับ ยืนยันเลยนะครับ ยืนยันการฝากกดครับ กดเสร็จนะครับ มันก็จะมาให้นะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะมันอ่านว่ายังไงมันอ่าน ยืนยันการฝากเงิน ยืนยันการฝากเงินจำนวนห้าร้อยบาท ยืนยันนะครับ ยืนยันปุ๊บอืมแล้วก็จะได้เป็น คิว อาร์ code นะการฝากนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code เราก็ต้องข้อที่หนึ่งแคปรูปนะข้อที่สองนะไม่แคปรูปเราก็กดมาด้านล่าง ด้านล่างจะมีแถบสีเขียวแล้วเอานิ้วไปกดแถบสีเขียวเลยครับ กดปั๊บนะใต้ห้าร้อยมีแถบสีเขียวกดปั๊บมันจะมีคำว่า copy แล้วก็กดว่าโอเคนะครับนะหลังจากนี้ คิว อาร์ code ก็จะไปรวมอยู่ในอัลบั้มนะของโทรศัพท์เรา เราก็จะได้นะเอา สแกนเนี่ยไปใช้นะครับ ไปใช้ที่ไหนครับ เราก็ไปกดดูนะ เราจะไปที่ธนาคารเนาะนะเราจะไปสแกนที่ธนาคาร เรามีกสิกรเราก็เข้ากสิกร ถ้าเรามีกรุงไทยกรุงเทพไทยพาณิชย์เราก็ไปเข้าของเรา แต่ตอนนี้เราจะให้ดูที่กสิกรนะครับ กดกสิกรครับนะแล้วเราก็ไปถ่ายรูปเอานะเขาไม่ให้มาเราก็ไปถ่ายรูป แล้วกดคำว่าสแกนตรงนี้นะครับนะดูดีๆนะครับ สแกนมีกล้องอยู่นะข้างกลมๆเนี่ยมันจะมีกล้องเนาะโอเค มีกล้องอยู่นะครับ สแกนลงไปกดสแกนปั๊บนะสแกนแล้วมันจะมีรูปสแกนอย่างนี้นะแล้วเราให้มากดตรงวงกลมๆที่มีซองจดหมายอยู่ข้างในกดไปเลยครับ กดนะเอาเอาหรือไม่นั้นก็เอาสแกนเนี่ยไปไปยื่นใบสแกนนะสแกนรูปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นะมันมีได้สองทางคือเอาเนี่ยไปสแกนหรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะที่ซึ่งมันอยู่ในเครื่องนะครับอ่ะลองทำดูนะสแกนก็ง่ายดีสแกนปุ๊บ <laughs> นะโอเคมันยังมีนะเราก็มากดมันเนาะกดมาว่าใช้เฉพาะครั้งนี้นะเออนะครับดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยใช้นะอัลบั้มอืมเราก็กดไปใช้ครั้งนี้แล้วก็ไปเลือกเนาะนะครับเลือกสแกนนะนี่สแกนเสร็จมันจะต้องมีนะวงกลมสีเขียวๆและมีเครื่องหมายถูกนะครับ มาที่ Bitkub แล้วนะครับ จบเรื่องธนาคาร กลับมาที่ Bitkub นะครับเราก็ back กลับไปสู่หน้า Bitkub เนาะอ่าเราก็รู้แล้วเงินเงินมา ถ้าเงินมาหรือไม่มาคุณจะตรวจเช็คคุณก็มานะดูตำแหน่งที่สี่เนี่ย wallet ไปกดดูที่ wallet ก็จะเห็นเงินอยู่ด้านบน ถ้าไม่กดก็มากดที่นี่เลยครับเนี่ย market กด market มาปั๊บ <laughs> นะมันก็จะมีนะมี Bitcoin มาให้แล้วนะเราก็ไล่ดูปึ๊บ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 อ่ามี ยู เอส ดี ที มี BNB แล้วกดไปที่ BNB เลยครับ กดไปที่ BNB เพราะเราจะซื้อ BNB กดไปปึ๊บอ่ามาแล้วครับ BNB BNB ก็มาราคาเท่านี้ ซ้ายเป็นสีเขียวซื้อนะแดงขายนะครับ ซ้ายขายขวานะอ่าซ้ายสีเขียวซื้อนะครับสีแดงขายเอาอย่างนี้เนาะจำเป็นสีนะครับ แล้วเราก็มาด้านล่างนะครับ มาด้านล่างนะมาด้านล่าง ดูนะครับรอสักครู่ครับอ่ะมาดูด้านล่างเนาะด้านล่าง ไม่มีตัวชี้ <laughs> ตัวชี้อยู่ข้างๆเนาะตัวชี้อยู่ข้างๆซะแล้ว นะเครื่องมืออ่ะตรงซ้ายมือนะครับซ้ายมือสุดเป็น นะครับเป็นเขาเรียกว่า อ่า limit นะ limit limit คือซื้อสีเขียวเราจะซื้อนะบรรทัดท้ายๆเลยก็ได้เนาะบรรทัดท้ายๆนะ นะ ตัวชี้ไม่มาซะแล้ว นะครับ โอเคออกมาแล้ว <laughs> นะเนี่ยซื้อทางซ้ายนะครับเนี่ยซื้อบรรทัดตรงนี้ก็ได้ซื้อตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ซื้อตรงนี้ก็ได้ซื้อตรงนี้ซื้อรอเขาเรียกว่า limit นะถ้าขายก็ขายบรรทัดที่สองก็ได้บรรทัดที่ห้าบรรทัดที่แปดขายตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าขายขายเป็น limit นะแต่ต้องกดขายตรงนี้อ่ะนะอ่าตรงนั้นก็ limit อ่ะต่อไปเราซื้อจะต้องเป็นนะเขาเรียกว่า market นะครับเนี่ยเห็นไหมปุ่มสีขาวต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับนะจากทางซ้ายให้เลื่อนมาตรงตรงกลางตรงกับซื้อพอดีนะครับอ่ะกด นะ market เนี่ยเขาอ่านว่า market นะ ซื้อนะครับซื้อตรง market และมองมาทางขวาเงินอยู่ทางขวาเงินอยู่ทางขวา นะเห็นเงินแล้วเงินอยู่ทางขวาแล้วเราก็มากดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราจะซื้อทั้งหมดเนาะซื้อทั้งหมดอ่ะกดละเรียบร้อยเนาะมาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เงินก็จะมาอยู่ที่นี่ห้าร้อย ถ้าเราบอกอุ๊ยไม่อยากได้ห้าร้อยอยากจะได้สองร้อยเราก็พิมพ์ตรงนี้สองร้อยอยากตรงนี้สามร้อยเราก็เขียนได้เอาเกินไปกว่านี้ไม่ได้เพราะเงินเรามีแค่นี้ถ้าเงินตรงนี้มีหนึ่งหมื่นบาทโอเคคุณซื้อตรงนี้ห้าพันได้ หรือจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เนี่ยคือนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อทั้งหมดแล้วก็มากดสีเขียวด้านล่างครับสีเขียวด้านล่างกดซื้อ เนาะเนี่ยกดเงินมาแล้ว <laughs> กดซื้อ ซื้อซื้อเลยครับเออซื้อแล้วก็บอกว่ามากดที่นี่ด้วยตกลงนะเขาบอก กรุณายืนยันออเดอร์การซื้อนะ market จำนวนห้าร้อยบาทก็ยืนยันเนาะยืนยันครับยืนยันกด กดนะกดตกลงนะกดตกลง แล้วก็นะมากดอีกด้านหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเมื่อกี้ยืนยันกันซื้อนะ นี่ซื้อ BNB สร้างออเดอร์การซื้อ Market สำเร็จนะ Market สำเร็จห้าร้อยบาทโอเคเราก็กดยืนยันด้วย <laughs> ตกลงนะตกลงนะกดสองครั้งนะเมื่อกี้ยืนยันตรงนี้ก็ตกตกลงโอเคสองครั้งละนะ นะครับมาก็มาดูมันเงินหายไปแล้วนะซื้อไปหมดแล้วซื้อไปเรียบร้อยเราก็ไปกดดูที่ wallet เนาะกดไป wallet เนาะเงินก็มา มาโผล่ที่นี่ด้วยนะเงินเนี่ยนะดูเมื่อไหร่ก็จะเห็นเงินตรงนี้นะครับที่ wallet นะครับถ้าอยากดูเงินก็มาดูที่ wallet นะครับนะเงินมันจะรวมอยู่อันนี้เราจะไปดูว่าเออเราจะทำเหรียญอะไรเออ เราซื้อเหรียญ BNB เราก็เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นปั๊บอืม เลื่อนขึ้นนะเราก็อ่านดูปึ๊บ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 มา ยู เอส ดี ที BNB ถึง BNB แล้วให้มากดที่ ถอนครับนะกดที่ถอนนะถ้ากดที่นะฝากก็คือการฝากเอาไว้ นะในเรื่องของการฝาก แต่ตอนเนี้ยเราซื้อ BNB มาเนี่ยเราเนี่ย BNB เราซื้อมาแล้วจุดศูนย์สองสามนะโอเค เราซื้อมาแล้วเราก็จะ ถอนก็กดไปที่ถอนครับปั๊บอืมกดถอนแล้วมาเจอหน้านี้ครับเนี่ยหน้านี้ หน้านี้นะทำความเข้าใจนะครับ นะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่านะถอนเนี่ยจำนวนทั้งหมดเลยเนี่ยศูนย์สองสามเจ็ดเนาะ ถอนเท่าไหร่ ถอนไปที่ไหนเออ เนี่ยก็ address หรือผู้รับ นะเอาที่อยู่ผู้รับมาวางคือเอากระเป๋าที่เราจะส่งไปเอามาวางนะเรากระเป๋า Trust Wallet เราก็เอามาวาง ถ้าเราเป็น Bitget เราก็เอามาวางที่นี่ หรือกระเป๋า exchange อื่นๆเราก็มาวางตรงนี้นะครับ อย่าลืมมาวางบรรทัดบน หรือจะใช้สแกนก็ได้ นะครับเนี่ยสแกนตรงนี้กดคำว่าสแกนสี่เหลี่ยมปื๊ดนะเออเลขกระเป๋ามันก็จะมาติดพอได้เลขกระเป๋ามานี่ปั๊บนะมันก็จะมี network นะ network หรือ chain เนี่ยสำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดเลยนะครับเนี่ยเรามีให้แล้วสีเขียวๆนะมันจางหน่อยนะครับอ่า network เนี่ยเขาติ๊กไปหมดแล้วนะครับ Bitkub ก็ติ๊กไปหมดเนาะเราก็มาใส่ที่นี่แล้วก็มาที่นี่นะแล้วก็ถึงนะอ่าว่าจะใส่จำนวนเท่าไหร่เนาะเอามาดูครับ อืม มันอ่าโอเคเนาะมาถึงนี่ละ อ่ามาถึงนี่นะเนี่ยใส่เลขนะครับใส่เลขมาทั้งหมดเลย ใส่เลข แล้วก็ที่อยู่นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะจำนวนปึ๊บ ใส่จำนวน นะเห็นไหมครับใส่ที่อยู่กระเป๋าใส่ network ใส่ นะครับ ใส่จำนวน แล้วก็มีค่าแก๊สอยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดกดนะครับนี่กดตรวจสอบการยืนยันปั๊บ นะกดตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะให้เราตรวจสอบนะครับมีหน้าตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบ นะครับ หลังจากตรวจสอบแล้วนะถ้าเป็นคนใหม่ๆเนาะเป็นคนใหม่ๆตรงนี้จะมีการยืนยัน สามปัจจัยนะปัจจัยที่หนึ่งคือ เอส เอ็ม เอส นะครับ บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองก็เป็นอีเมลบรรทัดที่สามก็เป็น Google นะครับต้องทำสาม สามบรรทัดให้เรียบร้อยแต่ของผมวันนี้ นะเป็นบุคคล ที่ทำมามากมาย นะหรือคนอื่นๆที่ทำมามากมายแล้ว นะหรือปัจจุบันนี้เขาจะ อ่าเขาเรียกว่าทำมาครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องแล้ว มันก็จะให้เราทำด้วยนิ้วโป้งนะครับ โอเค เราก็มากดตรงนี้กดลูกศรเนาะนะเขาอ่านว่าไงเขาบอก passkey เนาะเออที่เราตั้งกันไว้ เลือกยืนยันนะครับ เลือกยืนยันนะด้วยการสแกนลายนิ้วหรือใบหน้าเนาะอ่าเราก็สแกนนะครับอ่าสแกนโอเค เดี๋ยว เลื่อนขึ้นนะแล้วก็อะไร พอเราแตะนิ้วโป้ง <laughs> ยืนยันการถอนสำเร็จนะครับ ถอนสำเร็จนะถ้าถอนสำเร็จนะครับ ถ้าถอนสำเร็จเป็นไงครับ อืม เราเอามาวางแล้ว เราถอนสำเร็จมันจะมีสีเหลืองๆด้านบนนะสีเหลืองด้านบนเนี่ยอย่าลืมนะครับ สีเหลืองเป็นการที่เขาบอกว่าให้เราไปนะไปทำที่ BNB ที่อีเมลนะเนี่ยอ่า prox นะนะอะไรอ่านว่า is uh, processing นะอยู่ระหว่างการดำเนินการนะถ้าเจอแถบสีเหลืองให้เราเปลี่ยนไปนะครับ ไปไหนครับไปที่ธนาคารของเราธนาอ่า <coughs> ไปที่ธนาคารนะอ่าไอ้ไปที่อีเมลครับอีเมลยืนยันนะไปยืนยันที่อีเมลอีเมลอยู่ไหนครับเนี่ยนะไปยืนยันที่อีเมลตัว M นะครับนะขั้นตอนมันยาวมากเนาะอ่ะเราไปกดนะครับ อย่าลืมเมื่อเจอแถบสีเหลืองแล้ว ไม่ใช่ว่าถอนเสร็จนะ มันจะต้องมาทำที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะเราก็เปิดไปที่อีเมลนะอีเมลมีอีเมลปุ๊บเยอะแยะเราก็หาดูนะอีเมลอัปเดต <laughs> อัปเดตเนาะนะอีเมลเรามีอะไรบ้างนี่ฝากไปห้าร้อยแล้วนี่ถอนเนี่ยนะต้องรอถ้าทำเร็วไอ้ตัวถอนเนี่ยมันยังไม่มาก็ต้องรอมันนิดนึงนะครับ รอให้เขามา มาแล้วเราก็กดเข้าไปครับเนี่ยกดเข้าไปไปในอีเมลเนาะในอีเมลนะแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะเราอ่านดูถอนเหรียญนะเรียบร้อยนะแต่มันยังไม่เสร็จเนาะเราเราก็เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนอีเมลขึ้นมันอยู่ข้างล่างเนาะเลื่อนขึ้นครับ อืมเลื่อนขึ้นนะแล้วจนมาเจอแถบสีเขียว เลื่อนขึ้นจนเจอแถบสีเขียวแล้วก็อ่านดูบ้างเนาะมันอ่านว่านะเอ่อ my wallet นะเอานิ้วจิ้มไปที่ my wallet นะครับ อย่าลืมนะครับเนี่ยต้องเอานิ้วแตะไปตรง my นะแตะเขียวๆนี่ไม่ได้ต้องมาแตะที่ my อย่าไปแตะไอ้ดำๆนี่นะเออนะเอานิ้วแตะเฉพาะเขียวๆนะครับโอเค my wallet แตะไปที่ my wallet นะครับ แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> นะโอเคก็ไม่ต้องอ่านอะไรนะรู้แล้วเป็นการเสร็จขั้นตอน เสร็จขั้นตอนอะไรครับ ขั้นตอนของอีเมลทำอีเมลสำเร็จแล้วครับนะสำเร็จการถอนนะหลังจากนี้เราก็ไปตรวจสอบเลยครับ ไปตรวจสอบที่ นะที่ wallet ที่เราไปนะเราไปส่งไว้เราไปเอามาจากไหน ไปเอามาจากที่ Trust Wallet เนาะนะครับ เราเอานะที่อยู่ของ Trust Wallet ที่อยู่เป็นที่อยู่ของ BNB นะครับมานะก็เหรียญก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะอยู่ด้านบนนะครับอืมเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการสิ้นสุดเมื่อเราได้เหรียญแล้วนะครับ เมื่อเราได้เหรียญเพราะฉะนั้นนะในช่วงขั้นตอนที่มีการฝากเนี่ยนะนะต้องกดให้ดีนะครับ แล้วก็จดจำเลขท้ายนะหนึ่งใช้สแกน สแกนนะชัวร์สองใช้ Copy ก็ได้นะใช้ได้ทั้งสองวิธีการใช้ Copy เราก็ต้องนะคัดลอกแล้วก็จำเลขท้ายไว้ด้วยนะครับจำเลขท้ายนะเออนะครับนะตัว M นะบางคนก็หาไม่เจออีเมลอยู่ไหนอีเมลอยู่ไหนหาตัว M นะครับหาตัว M นะครับโอเคนะการไปดูอีเมลก็ให้เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นไปข้างนะจากล่างขึ้นข้างบนนะพอเราเปิดไปแล้วเราก็เลื่อนขึ้น แล้วเราก็จะได้เจอนะเจออีเมลเขียวๆด้านล่าง แล้วเราก็กดเข้าไปก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับอืมเหรียญก็จะไปอยู่ที่กระเป๋า Trust Wallet ตามที่ตั้งใจ โปรดได้ปฏิบัติและลองทำดูนะเรียบเรียงขั้นตอนนะขั้นตอนมีหลายขั้นตอนนะนะเอาทบทวน ขั้นตอนที่หนึ่งกดไปที่ Bitkub นะครับเออกดไปแล้วทำไงกดเพื่อที่จะฝากนะสองกดฝาก กดฝากข้อที่สามไปทำการฝากที่ธนาคาร <laughs> นะครับฝากที่ธนาคารเงินวิ่งเข้ามาแล้วที่ Bitkub เงินวิ่งเข้ามาแล้วที่ Bitkub อยากจะไปตรวจดูก็ไปตรวจดูว่าเงินมาหรือยังนะครับแล้วก็ทำการซื้อซื้อที่ Market ซื้ออะไรครับซื้อ BNB แล้วก็ซื้อ BNB จะซื้อเหรียญอะไรก็ตามนะซื้อ BNB แล้วเป็นไงครับมันก็จะไปอยู่หน้า wallet นะอยู่หน้า wallet ไปตรวจดูที่ wallet แล้วทำอะไรครับที่ wallet มีสีเขียวสีแดงเราก็ไปกดถอนที่สีแดงนะครับที่ wallet นะกดถอนกดถอนแล้วไงครับเราต้องไปเอาที่อยู่อีตัวนี้ตรงนี้ขั้นตอนอีกแล้วนะเออเราก็ต้องพับหน้าจออีตรงพับหน้าจอเนี่ยท่านทั้งหลายต้องหยุดหน้าจอพับหน้าจอหรือพักหน้าจอ ย่อหน้าจอลงไปเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่แล้วก็ไปเอานะครับไปเอาที่อยู่หรือ address นะครับที่ที่เราจะส่งไปเช่น Trust Wallet เราก็ไปเอาที่ BNB ที่ Trust Wallet ถ้าจะส่งไปที่ Bitget เราก็ไปเอา BNB ที่ Bitget ถ้าจะไป MetaMask เราก็ไปเอาที่ MetaMask ถ้าจะไปเอาที่ Binance ไทย เราก็ไปเอาที่ Exchange Binance ไทย เอามาวางครับเอากลับมาที่ Bitkub แล้ว เอามาวางที่ Bitkub เอามาวางที่ Bitkub แล้วไงครับ เอามาวางที่ Bitkub แล้วก็กดไปตามขั้นตอนนะ กดถอน แล้วก็ไปใส่ Security สามขั้นตอนนะนะ ถ้าคนใหม่ๆก็ใส่สามขั้นตอนมีหนึ่ง เอส เอ็ม เอส สอง อีเมลสาม Google Authenticator หรือ Two Factor นะแต่ถ้าเป็นคนเก่าซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจะให้ใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้กดเข้าไปปุ๊บทีเดียว ไม่ต้องไปทำสามขั้นตอนแล้วนะนี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันนะพอกดนิ้วโป้งไปปั๊บ <laughs> นะมันก็จะดูดไปปุ๊บอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไงครับ มีมีสีเหลืองแถบสีเหลืองขึ้นมาเป็น process on process in process นะกำลังทำงานนะถ้าเจอแถบสีเหลืองไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ตามเนาะมันก็รอละสีเหลืองนี่รอละรอเออรอขั้นตอน เราก็เลยต้องไปทำที่อีเมลอีกรอบนึงนะครับ ไปทำที่อีเมล ไปเปิดอีเมล ติ๊ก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 อ่า เปิดอีเมลเจอแล้ว อืม อีเมลมีการฝากอ้าวอีเมลถอนไม่เห็นมีเลย <laughs> ก็รอมันนิดหนึ่งอ่าแต่รอได้จังหวะอ้าวนี่เจอแล้วอีเมลถอน ก็กดไปที่อีเมลถอน แล้วก็กดกดเลื่อนขึ้นหน่อยนึงเลื่อนหน่อยเนาะไปกดยืนยันการถอน หรือกด My Wallet นะเออกดสีเขียวๆกดนะ My Wallet กดไปแค่ครั้งเดียวเองนะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอนโอน <laughs> นะโอนไปถึงไหนแล้ว ไปถึง Trust Wallet นะก็ไปเตรียมรอ swap ได้เลยนะครับนะเมื่อคลิปที่แล้วก็ได้นะอัด YouTube เรื่อง swap Trust Wallet ไว้เรียบร้อยแล้วก็โปรดได้ไปติดตาม และนะในครั้งนี้ถ้าเห็นว่าดีก็กดติดตามช่อง a ทู พี tv จะได้นำสิ่งดีๆ มาเสนอต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ